สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่แพ็คคู่ แล้วก็ไปรถดำเนี่ยร็อกทั้งคู่เลยครับ รถขุดก็โคเบโก้มาร์คเอก กับซูเตโบ เอฟ หก ครับ อาจจะ อาจจะมืดๆหน่อยพี่น้องเพราะว่า เหมือนฝนจะลง นี่ร็อกครับ โอ้เก๋าแต่แรงนะ แบกเยอะมากพี่น้อง สามหกศูนย์ครับ <laughs> ไปไปทะเบียนชลบุรีเสือเอ้า ดูชันไม่ชันพี่น้องดูเอาครับเนี่ย มีลั่นเหมือนนะ ผ่านครับ ส่องไกลหน่อยจะได้เห็นแพ็คคู่ มี ROCKY ROCKY นี่สามคันพี่หลงสองครับ แล้วก็โชกุนแล้วก็ สามหกศูนย์ครับนะ แต่โชกุนน่าจะฟุโซน่าจะ สามแปดครับนะมีตัวตัวใหม่ครับเดก้า นี่เป็นรถศูนย์รถห้างเลยครับสดมากเลยสดจริงๆ เปิดบ่อตรงนี้มีน้ำครับนะ ปล่อยน้ำมาฝั่งนี้แล้วก็ขุดฝั่งนี้ มาร์คเอกซุปเปอร์ ตั้งรับครับ ส่วนความสดความสดอยู่ที่สวิตโมครับนะอายุน้อยกว่า เกิดทีหลังเนาะมาร์คเอกมาร์คเอกนี่เกิด ตัวซุปเปอร์น่าจะ โอ้เป็นสิบปีแล้วครับคันนี้อายุอานาม เอ้ย น่าจะมีฝนลงมาบ่ายๆนี่ครับ เพราะว่า เหมือนมีก้อนเมฆไป ปิดบังพระอาทิตย์ครับ ถ้าฝนตกก็จะวิ่งไม่ได้ ต้องวิ่งขึ้นบ่อมันลื่นมันลื่น โอ้บุงกีนี่ดูบุงกีเทียบกันนะครับ ระหว่าง เอฟ หก กับ Mark Eight บุงกี Mark Eight จะใหญ่กว่า สวิตโมใน ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะ ศูนย์จุดเก้าสาม โชครุ่งเรืองทรัพย์ Rocky ครับ Rocky ตั้งรับร้อยเก้าห้า แล้วก็สามหกศูนย์ บ่อก็จะมี อ่า มันเป็นดินดินตับมาครับไม่เคยเจอน้ำพอเจอมันก็จะสลายกลายเป็นดินเหนียวอ้าว พี่ร็อกพี่ร็อก โอ้โห <laughs> เสียเอก ตักใส่เยอะเลยครับนะ แกจัดหนักจริงๆ ดูสิครับพูนเลยพี่น้องพูนเลย อ๋อ เอ๊ร้อยเก้าห้าแรงยัง นี่ครับขนาดทางชันนะ ชันนะพี่น้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชันนะครับ ไปละ แต่ว่าดินแข็งอยู่ ผ่านครับ สามหกศูนย์มาแล้วพี่น้อง เดิมๆเหลือเฟือครับกำลังเขาเหลือเฟือ โอ้วิ่งเกียร์สองยังได้เลยเนี่ยครับ โอ้โหอย่างว่านะ สดครับสดก็จะบดเก๋าหน่อย เอฟหกดันดันโคลนไปแล้ว โอ้บ่อตรงนี้ ลึกครับเพื่อเก็บน้ำ แต่ว่าน้ำไม่ออกครับ ขุดลึกนะ ไม่มีน้ำออกเลย ยิ่งลึกยิ่งแข็งครับ อ๋อ อีสุเดกา อ้าว <laughs> ตั้งลำใหม่ครับ สองเจ็ด โอ้ เอฟหกไล่โคลนอยู่ ไล่เลนอยู่ครับ นี่ น้องโอ๊ตครับจัดให้ อาโอ๊ตสายดำซิ่งเขียนไว้ ใช้ร็อกครับร็อก แต่ว่าก็ชัดซีสวยมากครับคันนี้ เครื่องไม่แน่ใจว่าเดิมหรือว่ายกใหม่ ดูหลายๆมุม ขุดบ่อใหญ่งานใหญ่ก็ต้องสิบล้อแล้วครับ สิบล้อแล้วก็ รถขุด รถขุดก็ระดับสองร้อยหรือว่าระดับยี่สิบตันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ งานก็จะออกมาเร็ว โอ้แต่ดินนี้ดินมันออกเร็วครับ โอ้เล่นโคลนอยู่ เหงื่อนี่แตกพลั่นเลยพี่น้องลืมเอาน้ำมาดื่ม เขียนว่าซูเปอร์เอ็ก ธุรกิจดินก็อย่างนี้แหละครับ จริงก็วัดวัดกันเป็นคิว นะครับส่วนใหญ่ก็จะวัดคิวบ่อ คิวบ่อนะครับ ถ้างานใหญ่ๆไม่ได้วัดคิวที่เอาไปเทนะครับ ค่อยๆ slope ไป เพื่อให้รถลงไปได้ครับ บางท่านถามว่าเอ๊ะสิบล้อกับรถขุดอันไหนเงินดีกว่ากัน ถ้าพูดตรงๆก็รถขุดแล้วครับ เพราะรถขุดนั้นราคาแพงกว่า <laughs> เหตุผลข้อที่หนึ่ง นะครับ อ่าเพราะว่ารถดำก็จะกินกันเป็นเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ เที่ยวละร้อยร้อยกว่าบาท แล้วแต่ระยะทางครับ จนถึงสามสี่ร้อยห้าร้อยเป็นพันก็มีแล้วแต่สถานที่ นะครับ ต่างจังหวัดก็ถูกถ้ากรุงเทพก็แพง เอา สองเจ็ดพี่น้อง ไหวไหม โอ้ ไอ้สองเจ็ดนี่ถ้าดูแชสซีนี่จะจะเล็กกว่า เล็กกว่านางฟ้านะครับ แต่ว่าความแรงก็ แม่พ่วงส่วนใหญ่เป็นแม่พ่วง ตามไปดูหน่อย โอ้ยใจสิขาดพี่น้องเอ้ย ดูความชันนะครับ นี่ขนาดสองเจ็ดนะ ทดสอบความแข็งแกร่งครับ โอ้สบายมาก อัดเต็มกล่องซะด้วยครับดินตับม้า ผ่านครับผ่าน เอ้ย นี่ก็โชกุนนะ โชกุนนี่สามแปดเลยพี่น้อง แม่พ่วงคันนี้ รถสวยเอารถสวย กิ๊กเลย อ่ะ ดูแพ็คคู่ครับทำงานด้วยกัน เอ๊ะรู้สึกสวิตเตโมนี่จะเจอของแข็งเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับคลิปต่อไป ผสมเลนผสมดินไป ดินนี่ออกเป็นก้อนเลยครับ ดินตับม้าก็คือ อ่าดิน ดินออกเป็นก้อนน้องที่ไม่เคยเจอน้ำนะครับ อยู่ชั้นล่าง ดินดานดินดานนี่แข็งนะเจอดินตับม้าก็ออกออกสีม่วงนะครับ อ่า น้ำจะซึมไม่ถึงเลย แห้งครับแห้ง มองอีกมุมก็คือดินกรอบนั่นเองพอเจอน้ำก็จะ ยุ่ยสลายครับนะ แล้วก็แน่นมากถ้าเอาไปถมที่ โอ้โชกุนนี่เพิ่งมาแล้วบอกนะ แต่ว่าเพิ่งเห็นนะวันนี้เพิ่งเห็นครับโชกุนกับ อ่าสามหกศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ แซด คอกแกสูง ร็อกครับร็อก อาโอจัดให้ อาโอสายดำดำซิ่งอะ โอ้หมักเอกคันนี้หล่อครับสีสันนี่ใหม่เลย เอา น้องโอ๊ตจัดไป สายจวดสายแรงอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> ยาย เอา ยายยายขึ้นได้นะ เป็นเรื่องเลยนะพี่น้อง อ่ะ ร็อกครับร็อก เออ เอ๊ะแกไปแมทมาป่ะเนี่ย สุดๆครับ ไปแล้วผ่านครับ เอามาดูโชกุนครับฟุโซ่ ถือว่ารอที่สุดในบ่อเหมือนกันครับ โอ้ทรงเขาใหญ่ หัวใหญ่เนี่ย โอ้อัดเต็มกล่องเหมือนกันครับขนาดคอกสูงยังโผล่เลย สามแปดพี่น้อง อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ